สัุว์ตวอรหัตตัวมัยสมุทรสักการิมิานตัวพระยาเซรสักตังวัรุตรตัจะเซตตาติสานิ่เียตั้งวัชรจะสาไมอาติกัมตานม่ปฏิปันนาการเลโสนัสิกายิามวาสักจ็ จินตุมังจินาานางวาโดเกรนัตวันนาวิวาโรโหติเอวังสัตตะกวะตุวปริพานสาสั้นนายูกาลลณนันาสันละเทตพ,พานติสุภนามาจัดุหวเจตตาสนายกาลจำเริ่มแต่วันปริพาณ แห่งองค์สมเด็จพระิาิจิตมานราหันดตยสมัยสมุทธเจ้านั้นมัดมีลงเล่าดยสองพันห้ารอยยี่สิบสามพรรษาประจยบบันในสมัยพุทธิกายนนมากเจอทิมีศาลศึวันอาทิศวันนี้้นปัจจุบันนวาน เราคิดาตินนาอยู่การจำเต่วันพระรุกขานขององค์สมเด็จพระพเจ้านั้นมีนัยะอันพุทธบริษัทเกิดึงกำหนดนับได้้ดยเอะสารกชนีนโมตัสสะะวทโตอะรหะโตสัมมาสัมพุทธนตัสสะ สุวัตส at <c oughs> <ra> ุอารหัตุสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะสุวัตสุอรหัตุสัมมาสัมพุทธัสสะสัจเจอสัจจะมรันติมรรนตังหิสิริสันตินาอกาสบัดนี้อาตมาราสิกันแดงพระพุทธรรมที่สา ในมรณาลุสติตาขาเส่อเป็นเครื่องสูดสงองค์คติทบบาบรมีคือบรรดาชนิจราอาณะบนดีทั้งหลายดูร้อนใจกันมาบำเพ็ญบุญศพโดยจำปัดคือวันพระรามใจข้ามเดือนอีกสองวันนี้ทั้ง ดุรโรวาบรรดาเป็นพุทธบริษัทต่างหลายได้มีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมิศาสันนาสมัยสมพุทธเจ้าเป็นเหตุเริ่มพายทำปฏิบัติภาวามดีตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลเกเสดนวาระแรกที่บรรดาเป็นพุทธบริษัทสมมาในเขตของพระพุทธศาสนา ว่าต่างใจบูชาพระรัตนตรัยคือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะนาสังฆรัตนะทั้งสามองค์โดยดอกไม้ผู้เพียงเช่นสกาวรามิตต่างๆอันนี้แสดงนี้ว่าบรรดาต้นพุทธบริษัทธ์หลายมีความเรื่มใสในคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จบใจจอมไตรบริบาลสันดาปเป็นมันดี ตอนต่อมาบรรดาเจ้าพุทธบริษัททั้งหลายนี้สร้งใจสม,มาทานศีลแล่ใช่สร้งใจถวายทานเป็นแสงทานแด่พระสงฆ์งในพระพุทธศาสนาในขั้นสุดท้ายก็ตั้งใจสำนึกรักพุทธพุทธเจ้มมาศสนาอันเป็นคำของสององค์สมเร็จเป็สัมมาสัมพุทธเจ้าสัมพุทธเจ้าโดยอริสงฆ์ทั้งหมดนี้ถืวอว่าเป็นมหาอริอสงฆ์ <c oughs> จะพนาในสงให้จบขึ้นภายในสามเดือนย่อมไม่จบโกรมงความว่าบรรดาทางพุทธบริษัททั้งหลายใดพาฏิบัติในบูญนิยยาวัตถุในสามเดยสาการในองค์สมเด็จรกางใจบริบาลสงฆ์งานได้ครบถ้วนเมื่อคืนหนึ่งทานนำมบุญสมเด็การบริจาคการท่านทำแล้วสองถึงนำใม่บุญสมเด็จการราศัยถึนท่านทำแล้วสมภาวนาใหม่ การทำจิตใจของใสใจ purely คือการสนหรับรับรสพระพุทธทศนาท่านทัำแล้วต่อมาแล้วการเคารพใศาสในองค์สมเด็จพระบพิตรเจ้าในพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยมีเจรบญไดาเป็นพุทธบระเวษฐ์รวมความว่าการกระทันในวันนี้เขาบรรดาท่านพุระตระเวษฐ์เรื่อให้การกระทัความดี พราะการทำวามดีทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นการที่จะเรื่องตนให้้นจากความทุกข์ความใีองค์สํเร็จตัวสมมาทิด็จเจ้าต้องกรความต้องการในองคสํร็จพระพุทธมมาเริ่มนศาสตาตั้งใจบรพ็ญบารมีมาที่เสียวสงข่กับสงัตหวังบรรลุอริยสัมมาทปติยานั้นอาศัยในองค์สํเร็จพระพุทธมาต้องการจะช่วยรู้สัต์สสัตว์ให้้นจากความทุกข์ คือพ้นจากความเวียนว่ายาปเกิดเพว่าต่อการมีพระนิชย์านเป็นที่ไปไม่ได้ตั้งใจแล้วนำมิจะบรรดาเรื่องพุทธบริษัทผลายสร้งสา,างการดีการที่เกิดมาเวลานี้บรรดาเรื่องพุทธบริษัทผลลายคนหน้าก็ทาแล้วตอนนี้ใครจะนํามาจริยญาพระองค์สมเด็จเข้าไปที่กดในสมัยที่เกิดสเสวยประชากเป็นพระเตมีมากล่าวโดยย่อเพราด้วยความ คือตามทร e e ้งบาลีสาวในเรื่องส่วนว่าสัตเทสัตยาไม่สัตติมรันตังหิชีตังอาศัยถือใจความตามภาษาไทยพักๆจะือว่าบุคคลเราเกิดมาเท่าไรตายหมดแค่นั้นแต่ในบาลีนี้แปลว่าสัตว์เกิดเท่าไรตายหมดแค่นั้นเขาไม่สัตว์หมายถึงคนก็ไดแต่หมายถึงประชากรด้วยแต่ว่าสิ่งที่มีชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วก็เกิดเพื่อความตาย ่การตายนี่บรรดาจักพุฒบริษัทอย่างายไม่ได้หมายความสิ้นข้าสิ้นภพตายแล้วศูนย์ไม่เป็นอย่างนั้นการตายแล้วมันยังไม่ศูนย์สิ่งที่ศูนย์ไปในเฉพาะก็คือสิ่งของห้าดิบแรงกดกระชนแล้วังใจเขาเป็นดาจังษาทุกคนพุฒบริษัททุกคนทั้งหลายในโลกทั้งหลายในโลกก็ดีไม่ได้สิ้นผลไปด้วยถ้าเราสร้างความดีความดีสนับสนุนใจ ความดีจะบรรดาลให้ดีเกิดในพที่มีความดีเปนความดีขั้นต่ำที่เรียกว่ามนุษยธรรมก็จะบรรดาเให้ยจะไปเกิดเป็นมนุษย์ทีจิตใจของบรรดาจะพุทธบริษัทมีคือวรฒน์คือฮิริะอจัตตาก็จะไปเกิดเป็นเทวดากากกำลังใจของบรรดาจะพุทธบริษัททั้งหลายโดยทุ่นน่ามีการสมานแบบขึ้นไปกัน เวลายาตายจิตใจทรงอยู่ในฌานเป็นปกติอย่างนี้ก็ไเเปเฉเยพรหมถ้าจิตใจของบุคคลใดไม่นิยมในมนุษย์เป็นโลกเทวโลกมอมตะโลกโลกดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่สนใจกับขันห้าเพราะขันห้าเป็นปัวใจของความทุกข์เรามีขันห้าเพียงใดเราจะมีความสุดได้เราไม่ต้องการขันห้าอย่างนี้ก็ไป ถ้ได้กำลังใจของบุคคลคนใดมีความเร่อความกำหนาม,มีความบุ่นหายมีจิตีด่ดก็นได้ว่าอกุศลอย่างนี้องค์สมเด็จพระเทพคนกล่าวว่าตายจากความเป็นมนุษย์ก็ไปสู่อบ,บายภูมิเกิดเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเกิดบ้างแต่สุดกายว่างเป็นสตวฐานบ้างถ้ายเสด็จกรรมยังมีอยู่องค์สมเด็จพระเทพรัตน์ออกล่าวว่าเขาผู้นั้นเกิดมาเป็นคนก็ยังมีความทุกข์ ถ้ามีโทษตายนานินบาปมากก็จะกลายเป็นคนอายุสั้นสั่นตายมีโรคภัยไข้เจ็บเป็นเพียงกลายเสร็จกรรมเบียดินาทาาติชาติตนมารัถ้าคนบาปที่มีอยู่ก็ต้องสลายไปที่นาไปด้วยอนาตไปไม่บ้างลมพัดให้ทางบ้างน้ําท่วมบ้างสฝนโจรลักโดนสมบูรณบ้างพอเสื่อมกรรมในด้านชาวมือสุฆิอาจารยมีอยู่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราวว่าในบ้านนั้นมีแต่คน์ดี หาคนมีเหตุมีผลได้ยากไม่จะกล้ากุ้มใจใครเคยถารมือสาบว่าจะมีอยู่หล,ลายใจก็ปรากฏป็นคคนนั้น้อยจะพูดจริงก็เลยใครก็อยากจะเชื่ชอฟังใครเคยอโคนผลการทำมาจากสุราเรเมไรบุคนประเภทนั้นจะไปโรคเส้ญญนเลือดสาบเป็นโรคเบาคือเรื่รงความไม่สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันจะมีมาสำหรับเราก็เพราะเราทำไว้มันเป็นเศษของทำ ยังมีบุคคลหลายท่านมาบนอย่างนั้นบนอย่างนี้แต่ความจริงไม่รู้จักตัวเองพยายามฝึกฝนความรู้ดีองค์สมเด็จพระทบสบคนบรรมาิสันดาสัมมาสมุติเจ้าทรงสอนไว้ในด้านวิชาสามคนดีอภิญญาหกคนดีในรีสัมพายัญคดีอันนี้องค์งสมเด็จพระจุลศิษ์สอนไว้ให้ในการพบคนชีวิตชอ้นนเอง เมื่อเราทำความดีเราทำความชั่วเลยว่ายังะาย,ยา <c oughs> ะขากรรมตายายยะถากรรมตายายในองค์สมเด็จพระพิจมาสัมพุ้ทรงรู้แม่นำมาเพื่อให้เรารู้ว่าไอ้กรรมที่มีความชั่วและความดีความกุ้มใจความสบายใจมีทัพมากหรทัพน้อยมีความจะเป็นหาสมหวังไม่สมหวังมันเป็นเพราะอะไรเราทำอะไรไว้ที่ไหนเมื่อไรมันจไม่นนไสนองใจเรา อย่างนี้พระพุทธเจ้าเราทรงสอนไวแต่ไม่ไม่ทำกัน <c oughs> แล้วถ้าวันนั่งบนเพราะมันลำบากอย่างนั้นไม่สบายอย่างนี้โทษนอนโทดนี่อจต,ตัวเองเนยยกจะโทษไอเรื่องการหนึ่งกำลังใจของเราจะดีหรือเราไม่ดีอย่างนี้องค์สมเด็จพระเจ้าศรีสอนไวในเทืทูตหลายอย่าง เจตวิญญาณนี่ในลมใจเป็นทิพย์สามารถจะรู้จิตคนอื่นรู้จิตแค่คนอื่นได้ว่าจิตของเราผ่องใสว่าจิตของเรามันเล็วจิตของบ้านผ่องใสผ่องใสว่าจิตของคนบ้านเร็วเราจะรู้จิตของคนบ้านเรารู้ใจของตัวก่อนชำายจิตของงคนให้ตายก่อนหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจินนวรก็ทรงสั่งสอนในด้านปกติวาสโนุสติญาณรู้จักการละลึกพลาดถอยหลังไม่จงกัดพลาด พวกเราก็ยังรู้ได้ว่าความรู้ที่องค์สมเด็จพระบรมโลวงก่นาสอนไว้นมัมนครบแต่ว่าพวกเราที่ไม่ทำกันหรือไม่รู้ก็เพราะว่าให้วาจาแค่ขารพที่งองค์สมเด็จพระบรมครูแต่ใจจริงไม่ได้ทำจริงเมือนเราคนที่มีามขยันขยันก็ปามือไม่ทำมันก็ไม่มีอะไรเป็นผล ทาว่าบรรดาเจ้นพระเจ้าสายคนนีนะชนมีความสงสัยความรู้ที่ให้ไปแล้วการให้ความรู้แบบนี้ก็ถือเป็นการให้อย่างในพระโดยทองที่สดที่มมีมาดูการ่อนหรือเขยสอนกันแบบนี้ถ้า,าทุกคนเป็นคนดีก็คือว่าเป็นของไม่ยากตามที่ตามมาเป็นการที่สู่ตนเองว่าการเกิดจะมานเกิดมาแล้วีิครั้งเกิอดอะไรมาบ้าง เกิดดีอะไรทําให้ดีเกิดชั่วอะไรทาให้ชั่วตอนนี้ไปที่นำเรื่องราวพระองค์สมเด็จเจ้ากรมไปบริมศาชสุมาจะหมายมือสวยด้วยชาติจนกว่าเตยมีไม่มาล่อสู่กันฟังสักสิบนาทีจะรู้ว่าในชาตินี้องค์สมเด็จเจดียในสีบริมราสดาเกิดมาเป็นลูกไปสั์แล้วก็เป็นคนที่น่ารักมีความฉลาดมากเวลานั้นอายุยังไม่น้อย จะเห็นว่ามีคนรู้ภาษาย,ายข้าบ้านพูดได้เดินได้รู้อะไรได้ทุกอย่างวันหนึ่งทรงประทับอยู่บนบ,น,บ,พบ,น,บพนพระเกล้าคือบนตันกคำว่าพระเกลาในพระวัตารบนตักของพระได้ทวดาเวลานั้นปรากฏว่ามหาพระนัมนักโทษเสมาให้พระราชทวีาดายที่กลนาโทษ พระราชนัดได้ก็โดนพิจารณาโทษแล้วว่าใครม,มีความผิดอย่างนี้ต้องต้อมีโทษกระหายชีวิตอรองดิลิโงงเดลกาสิทธิรัตน์จงให้บริหารชีวิตตามกฎหมายในความจริงการจัดบริหารชีวิตของพระเจ้าองค์โกรธเพราะว่า,ากฎหมายเขาเขียนว่าอย่างนั้นก็ต้องเป็นหักในกามนั้น เมื่อพระองค์ทรงสั่งให้อมัดนำไปทักโทษประหารชีวิตตอนนี้องค์สมเด็จพระธรรมสานิทึ้งซึ่งเป็นพระราเจ้รสหรือว่าเป็นลูกชายนั่งอยู่บนจักของพ่อก็อยินเสียงอําหมายทุกระดูนโทษให้จาดแต่เจรร้าคณะจีนได้ก็มีเจ้าคณะสงฆพรัาางจัดให้ฆ่านักโทษจกต้องาตางะตามตามกันนั้นฆ่า้า,า,มา,ามาก็ต้องฆ่าตาน ใ้ตามกันใจตามกันใจสจดจมใจบนไม่ใสใจด้ไอ้ใส่ได้บนพินรมีมาเจเวลานันนงสมเร็จพระสัตว์มีารมีเข้าเป็นปรมัตถารมีแตความเก่งกำลังของปรมัตถารมีสมรระพุทธเจ้าเป็นรมีที่มีความสูงส่งมากย่อมสามารถทรงอภิญาหกได้ตอภิยาห้ามอย ได้กระลาห้าชื่ออาสวะขริยา,ยานั้ไม่มีจรงอภิริยาห้าได้เต็มที่ตอนนั้นปรากฏเรายังเป็นเด็กอยู่องค์สมเด็จพระบรมศูลทรงละลึกภาพได้ว่ายังเป็นเด็กในของเก่าตามมาละลึกภาพได้เวลาที่พระราชีบายสั่งประหารชีวิตจิตของเราเรียนภาพเดิมว่าโรงกลางก่อนเรียนโรงเป็นกระสั์แบบนี้ แล้วก็มีการตัดสินอาหารชีวิตแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นไปตากมกฎหมายแต่หลังจากนั้นแล้วว่าตายไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมใจต้องไปไหมอยู่ในเวาารทีหนานรกขึ้นก่อนนอนแล้วมาคนจากนรกมาแล้วองค์สมเด็จทรานยึดเมาใน,ในใสายความดีมที่ทำไวในตอนต้นทุกคนเราได้เกิดมาชาติหนึ่งมันทำทั้งความดีและความชั่ว อ้คานชื่อเลยตอนนั้นเวลาจะตายใจมันจับดูที่การชั่อก็พาตัวให้เขาพระองค์ลงามาตกเอเวทีมาของเราใช้การตัดสินใจลงโทษบุคคลให้ตายตบเวกันกันเมื่อพ้นจากดังแล้วก็มาเกิดเป็นคนก็น่าความดีมนาะเป็นรูปกระัองค์สมเด็จพระทรงสวัสดีโทพาะกจ่าว่าคนที่จะเป็นกระสับหน้าร้ายใช้สมัยจอย่างก่อน คนนี้จะเป็นเทวดาธรรมะเทวดาด้หมายถึงเทวดาตระกูก็เอาศายธรมจันรอย่างกลางคนนี้จะไปนิพพานได้ก็เอาสรรมาจัยธรยรมจันรอย่างสูงสุดที่อย่างเิ้นคนเนั้นอายที่องสมเด็จพระพุทธสุคติเป็นไรสยก็มีธรมจันรอย่างอ่อนคือมีสิ่งมัสุขมีทานวรณีครบถ้วนมีปัญญาด้วยแมคนมจกความเป็นโดยสัจธรรมแล้วก็่วยเกิดมาเป็นโยกไปสั เน่เด็ดโดยโสมบัติเห็นภาพเดิมว่าโดยการก่อนเราเป็น,นสัตว์อย่างนี้จัดถิงนกระหาคนแบบนี้อย่างพระจีดาทันเราต้องไปตกอเวจีหมาหนรกขึ้นการนานกว่าจะผ่านขึ้นมันได้ก็ยากแสนยากแต่เ,เวลานี้เรามันจะรู้กับความน่าุ้กงความดีในสมัยสมัยนั้นขึ้นเดียวกัน คนจากความชั่วมารับผลของการดีของเด็กไปกินในสียิ่งคิดว่าสัตย์เทสัตตาเมลชนติเบรมันตังหิศีตังคนเลยสัตพพโลกเกิดมาเท่าไรมันตายหมดเท่านั้นได้ตายทำไมไม่ดิศน์เวลานี้เราเป็นลูกอิสระต่อไปเมื่อพ่อตายแล้วพ่อสละไล่ายสมบัติเราก็ต้องเปน็นอิสระเอง ถ้าเราไปได้สัแทนประวัติศาสตร์มันก็จะต้องซ้ำรอยถ้าก,ก่อนเราเคยสั่งบริหารชีวิตคนคนใดชาตินี้ก็ต้องสั่งบริหารชีวิตคนคนนั้นอีกถ้าเราสั่งบริหารชีวิตคนเมื่อไรเนี่ยก็ตายไปแล้วกรรม่ามันก็จะเข้ามาถึงเพราะประวัติศาสตร์กกเ,กกตรกเ,เก่าวันคือการเป็นเป็นจัตดกการเดยยิ่งไม่ทรงตัดสินใจว่าถ้าเราจะทอมตนเป็นคนดีต่อไปความบริสุทธิ์ก็ต้องมีกับเรา ดังนั้นเวลาน kind of ja. 네ั главное, kind of ้นแม้ว่าจะเด็กองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คิดว่าซึ่งที่ว่าความเป็นศัพ์จะต้องไม่มีข้ดใดต่อบ่ทนพรทะรทำใดๆขี้ว่าความนาจิมบัติอาชินาตามีสนิชฌาจเมตอสาวาจารยงโทราเมรัยจะต้องไม่มี้ใเราจะต้องทำใจทุ้คนให้เป็นใจบุกคนที่ดีคือไม่หลากสิดถงห้าต้องให้ถึงห้าคงอยู่ หลังจากการตัดสินใจแบบนั้นแล้วองค์สมเด็ทพรมกุูเดิมทีเดียวเป็นคนดีเป็่คนดีก็เลยก็เล้ททำคนเป็นคนบ้าอเสียแล้วในเวลานั้นจะเดินมาใครจะพูดใครจะว่ายัางไงก็ตามได้ยินทำเมันม่ไม่มได้ยินพูดได้แต่ตอนนพูดไม่ได้หลายหลายวันเทาวาชีินได้ก็หนักใจคิดว่าลูกชายเขาจะมีจริงหรือไา่ กอง่อนก็ดีเวลาน,นี้กลายเป็นคนไหวเมื่อเป็นคนไหวแล้วก็เป็นรัตริยด้ก็พยายามทุกทางหาการทรมานทุกอย่างตามคําสั่งของบรรดาพนาจารย์ต่างก็ขอรับไปแม้จะให้ไปตีรืกอวัยวอาไเป็นกองไฟให้ร้อนบ้างทรมานอย่างน้นทรมานอย่างนี้พูดแต่ก็ไม่ยอมพูดพูดไม่ยอมพูดเพราะคนจะเป็นรัตราย เรกรไม่ต้องส่งสั่งบ่งหายชีวิตคนเรกรงว่าต้องสั่งจองจำชีวิตคนเรกรงที่าต้องราลบสัมปันดา 5, น 5, น 5, นท่าสกในการที่ฆ่าสิ่งฆ่าสิ่งกันทุกสิ่งสักอย่างนี้ที่เราผ่านมันแล้วมันมานำมัไปในนรกมันเดือดร้อนเห็นไหราตลอดเวลาสัมปรรันดาจงพุทธบริษัทหลายโดยฉันมาวิชาความรู้ที่มีอยู่แล้วพยายามปฏิบัติให้ครบถ้วนจะได้ทำตัวให้พ้นจากใบปูมีวิญญาณลึกลงไป หลังจากนั้นเขาถกพระองค์ถกประมาณมาตั้งแต่แต่เด็กที่การเป็นหนุ่มหนุ่มอายุเกือบยี่สิบปีะันนั้นว่าเขาต้องการให้องค์ฉันเด็จพระนยาสีพูดเช่นกันไม่พูดต่อไปทำยังไงเขาก็มาเป็นสายกันโหราการทางไล่อเวลาพระอาจารย์อภพรลายชาสั่งเข้ามาก็บอกว่าพระมาเป็นนว่าเจอมีน่เดิมเป็นคนดีแต่เวลานี้เป็นไายจะมีซแล้ว ให้นำไปสังเสียทั้งตนคือตอนจะสังนี่เขาตั้งใจจะสังจริงๆว่าตั้งใจจะบอกว่าจะสังให้พูดอันนี้วาลีไม่ได้กล่าวไว้แต่มันว่าพระราชารย์ดาพระราชารย์นดาก็มีความรักลูกแต่เขาบอกว่าเป็นตาและเป็นมือมีสัจกรรมเป็นแต่ทั้งคำตอนนี้เราจะใส่ความประสงค์ของพ่อและแม่ถ้าจึงให้นำใส่แล้เอาออกทางประติบุษ์ แล้นำเข้าไปในป่าให้เจ้าหน้าที่ไปหลายคนโดยเข้าไปในป่าลึกเจ้าหน้าที่สมควรเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาก็ไลยสนใจกับรถไม่สนใจกับประพานมีดได้ตอนนี้ใบเนาะใบแกล้งใบคือใบควันเลยบางคนอยากให้ขุดหลุนตั้งใจจะสั่งขึ้นแต่เมื่อเขาเจอมีนั่งอยู่บนรถจะคิดว่าเวลานี้เขาจะสั่งเราเขาคิดว่าเราเป็นคนใบ แต่เราก็จะยอมตายไม่ได้มันยังไม่ถึงเวลาจะตายพยาตายก็มันต้องตายองร่างกายอันนี้หน่อยด้วยชีิดในใจก็กําลังวังตายเราสามารถจะต่อสู้กับมันดาทหารมันเดินอไหลายเรน่ไม่ได้หรือไม่ถ้าเขาจะมาจับเราเราจะหนีเขามัดเราเราจะสมบัดให้หลุดมันจะไปไหวไหมพวนั้นเถลกเลยกำลังขุดหลุมเพืไปถ้าเขลุกขึ้นมาจากับ จะไล่ทำใหม่ลุกไม่นั่งทั้งหมดไม่ว่าใม่พูดด้วยแต่ใม่ลุกด้วยทำเป็นคนน้อยด้วยทำเป็นคนใบ้ด้วยทำเป็นคนโง่ด้วยตอนนี้ก็มาซ้อมร่างกายลุกก็มาจวัดก็หลักเส้นกระแสเห็นว่ากําลังวางพามันยังดีอยู่มากเพราะว่าท่เจ้าเวลาเขาถึงธรรมะบารมีรรกําลังสูงแล้วนึกว่าเออวัดท่นนี้นนนอะไรจะควงหไหวหรือไม่ไหวด้วยบารมีเขาองค์สุดเลยจไใจก็จับงอนรัชมัดควงเลย เมื่อขอพวงของเบาไอ้พังพวงถเสียงดังคึกคึกคึกเจ้าทหารเรื่อหลายที่กำลังขุดหลุมแตกใจว่ามันเสียงอะไรกันแน่เจ้าชายผมก็เหลือก็มาเห็นว่าเจ้าเตือนมีใบกําลังควงรถเสียงสกัววางจอบวางเสียงวางทั้งหมดทั้งหมดจอบตัวก็แค่ไม่ใช่เหนือข้าดูแล่วดูเพราะรถตีเนี่ตายหมดทั้งหมดทั้งเอาขมือเหลือตายแนื้อแก่ีมดทุ่ง เตรว่อความว่าท่านก็เลยบอกว่าเธอจะฆ่าพระนโมยันไม่ใช่สุนไม่แล้วเขาชวนให้ตับเพราะเราจะถามท่านบอกทำไมจับทำไมอยากจะปกครองมืยไอ้ที่ไม่พูดจะไม่พูฉันพูดไม่เป็นท้านเล่าเหตุการณ์ั้งหมดเหการแล้วชา้ภาพได้เขาแ่ในใจแล้วบอกพวกนั้นว่าจะไม่กลับท้นพระราชบิดาและพระราชมันดาว่าฉันไม่ได้ไปฉันไม่กลับเลยก็ได้จะขาแล่ต้องการจนหมดจะมีสีให้อาีิถานเป็นเงิสีตั้งแสแบบนั้น มันได้คนูนั้นแล้วเข้าอยไปใต้บราชาตอนนั้นพระราชมันดาร้องไห้หนักสยงอลูกที่ถึงลูกทั้งพ่อทั้งแม่พระรีทาว่า,าวลูกในใจก็ยกขบวนไปหาลูกไปอ้อนวอนเขามาปกครองประเทศแต่ว่าฉันจะชวบรวมโลกประเทก็ทรงเทศหรือข้ราชการเป็นผู้อกเรอนว่ามันไม่ดีเรากระติความมาต้องเร่นเรื่องใัง ในดีสุดพรายาทยก็ดีใหม่ถ้ารด้จะบริพารก็ดีบวชหมดเมื่อบวชแล้วก็รายหมดแล้แม่บ้านมาเดินไปกับเขาเห็นพ่อบ้านหายไปเห็บ้านของคนบริการก็ตามไปอีกไปลอยส่งเทศอีกคนนั้นก็บวชอีกไปสุดบรรดากองทัพต่างๆผลบัลลังก์ราชาหาจักก็ติดตามไปเป็นจ้าโจรโดยเสืนมาเคยฟังก็ทำมาเทวุปนาทุกคนบวชอีก จะกันดาประชาชนเมืองนั้นนุ่มถึงพระรายชายก็ป่าทหารก็ป่าก็สงสัยเขาเรียกว่าพระเจมีเชื่อบใบในใบเชือบใแต่ผู้เรืรองจักใจคนก็เลยไปฟังมั่ฟังแค่จบบวดหมดดวงความเมื่อเมืองนั้นร้างท่้งเมืองจะมีเขาราชาเมืองใกล้เคียงเห็นว่าเมืองนี้มีความดมสมบูรณ์พระเจ้ามีไมกสบมบ,บูรณ กษัราชายก็บวชทหารก็บวชเห็นได้การยึดครองเป็นของไม่ยากยังได้ยกกำลังมาหวังจะยึดประเทศเสียในคอนเข้าไปดูแลมันไม่มีคนสักคนทราบถึงก็มากมายก็ตั้งใจยึดประเทศเพราะว่าคิดว่าถ้าเราจะปล่อยว่าตอมีแล้วได้สัตว์ทั้งหลายแล้วมี่รงตัวทหารแล้วไม่มีอยู่การยึดครองประรทะของเราจะมีความไม่เป็นคงถ้าบุคคลพวกนั้นรวมพวกรวมกำลังมาตีเราก็เป็นของอันเบา จึงยกพัดไปหวังจะปราบพระเต,ตมูแัะพระราจีนดาทหารทั้งหมดรายบอว่าพอไปถึงในที่นั้นตังเทศขาว่าเตมูเข้าบวชหมดอีกาวางอาวุธทั้งหมดยกลายก็จะเล่นกัทั้งสองเมืองไม่มีคนเหลือหรอ,หอตัวความอี่อง์สมเด็จพูดมีพระพริบใจสอนให้เขาบทสะพานจรไม่ได้ตั้งใจขงเขาบทพอเราเห็นโทษสงคกามมาคุณยอการคลองเรือว่ามันมีโทษ ถ้าใจแล้วได้ความไม่ดีมีกับเราอย่างน้อยที่สุดเราก็ไปอบายภั mm hmm. ยเรีบรรดาทั้งพผู้ตะวันทั้งหลายโยมสำหรับเจ้าจอมใจบริมัยศาสตร์ชันดาสมัยพระพุทธเจ้าแปลว่าสัพเพสัตตาไมตรสติวเดนันตังฮิจีตังโยมความไม่สัตทั้งหลายในโลกนี้เกิดมาเท่าไรตายหมดเท่านั้นและพวกเราก็จะต้องตา ขอบรรดาท่านหลายผู้เจตนาว่าท่านาาจะต,ตายอย่างยงว่าเติมีชุดหลังนี้จะตายยัางว่าเติมีชุดก่อนว่าเติมีชุดก่อนนี้องค์สมเด็จพระจุลนารกล่าวว่าเพราะอาศัยการทำบาปองค์สมีตานาจินบาสเป็นต้นทำจนให้ลงอเวทีมาหานรกเพราะว่าในตอนหลังนี้เราตายแล้วก็จะเกิดเป็นท่านโดยจิตเวลานี้ทำใดที่องค์สมเด็จพระจุลนารามิาม่งทรงสั่งสอนมา อันดเขาจะบริสัทธ์อันไรโดยท่านนายู้รู้จักก็จะหมดขึ้นทานอันใหม่ตั้งวมิสมเร็จโดยการให้ทานท่านก็รู้สิ่งอันหม่คนนี้จะไม่กัรงจะอม่ดยกานรษาเสียงท่านกูรู้ภาวนาไหม่คนนี้ดูตานจะเญนภาวนาเู้รู้ส่วนใหญ่รับคําสอนเป็นคําสอนองค์สมเด็จพระบรมครูไม่รักษาการฝิกมน้อยทธิ จึงมโนยึดถือโดมีผลหลายเรื่อการนอกจากไดเที่ยวพบต่างๆได้แล้วก็ยังมีสติสติญาณเห็นถือเห็นจดวนดานได้จดตูปปาติญาณรู้การเกิดในตางการตายแท้ๆเจโตริญาณสามารถชนแม่จิตของเราจิตเขาเองเราเห็นได้ระดีโดยทั่วสุเทวีวายสาหนุสญาณสามารถรสชาติโดยไม่จำกัด อ้ตัวการเรียนุู้เหตุการณ์ในอดีตในก็ต้องเรียนรู้เหตุการณ์ในอาคตปัจจุบันเรียนุ้เหตุการณ์ปัจจุบันแล้วแยกฐากรรมใจยานรู้ผลีความสุขเพื่อความทุกข์มาเพราะกรรมอะไรอิทายความรู้ทั้งหลายเ่ามีบรรดาธรรมุทุิสายสุขอมุทลายสุขแล้วหากว่าทุกท่ามีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรม่เ้ยวอย่างน้อยที่สุดก็ทำจิตทั้งตนให้ตรงไว้ซึนปรวโสดาบันเป็นอย่าง ห้เข้าไว้อย่างนี้ต่อไปไม่ก็จะตายที่จริง้เรามีความดีบริสามากจะปฏิาาบาตได้อรบ,บรรดา์ธรรมพุทธเลงสัจธรรมไรอัตมาสรรแดงมาธรรมเทศนามาก,ก็ขึ้นเวลา30สนาทีพอดีเขายึติดไว้แต่เพีงท่านี้ยในรูรรสนนกก้สึกธรรมเทศนาเนี้อธรมาภาพเป็นฐานะเพระสง์ในหพระพิตราสนาขอจ้างปจิยาจิฐานอ่างคุณฤีและปณิตร มีระพุทธะตนะธรรมรัตนะและสังรัตนะัางสารเการขอจงอุบาลบรรดาอุทถัมภ like. er ์อุปถัมภงหลายทุกขนให้มีแต่ความสุขจัวัดที่พัฒนามงคลสมบูรณ์โปผลและจงเจริญไปด้วยจาาสุรพิัพอ์ไทยทั้งสี่เดารมีอายุวันน่าสุขะพระละระปฏิภารหาทุกท่านมีความประสงค์สิ้งใดและคอได้สิงนังนโดงความรัรหนาจนทุกประการ อาจจะมาภาคฤดานิรานามาในมรณะฤกติตาชัก็ขอยสุทัสสะธรรมเหุนาเรงคงไว้แต่เมียงนี้